คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมิน Komsun เป็นคนดำเนินรายการครับผมนะฮะจากคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมทิ้งท้ายไว้ว่าจะนำเสนอแนวทางสรุปบนสรุปล่างจากแอด Komsun หรือแอด Komsun ครองยุทธก็คือตัวแอดมินนะฮะในคลิปถัดไปก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาละตามสัญญาครับเรามาสรุปบนสรุปล่างกันนะครับสำหรับ งวดนะที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเริ่มจากแนวทางสรุปบนก่อนนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั้น สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับแนวทางสรุปบนจากแอด Komsun นะครับผมให้เลขเด่นไปที่เลขแปดเลขสองเลขเก้านะครับมาที่เลขเก้าแล้วผมก็จัดเลขเก้าเจ็ดนะฮะเป็นเลขตัวรองมาตัวกลับนะครับท่านผู้ชมเลขบนออกเจ็ดเจ็ดเก้าดังที่พวกเราทราบกันครับผมเคยคุยกับท่านผู้ชมนะฮะมาตลอดว่าตัวผมเองนั้นก็อยากจะมาถูกทางในทิศทางเลขบนบ้างสักครั้งนั่นก็คือแนวทางสองตัวบนอย่างน้อยก็มาสองตัวบนก็ยังดีนะฮะ ผมก็ถือว่าผมทำได้นะครับถึงแม้ว่าจะมาตัวกลับก็ตามนะผมให้เก้าเจ็ดเลขบนออกเจ็ดเก้านะฮะคนที่เสี่ยงโชคนะคนเขาก็จะรู้กันว่าการให้เลขเก้าเจ็ดและเลขบนมันออกเจ็ดเก้านั้นก็ถือว่ามาดีแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมย้อนให้ดูนะครับงวดวันที่สองมกราคมหกแปดครับผมให้เลขบนที่เลขสี่เลขแปดเลขเก้าก็มาตัวเดียวครับนะชอบมาตัวเดียวผมวางสี่เก้าและแปดเก้างวดนั้นเลขบนออกสองศูนย์เก้านะครับก็พลาดไปปักหลักเลขเก้านะไว้ที่หลักหน่วยนะถูกแล้วแต่ว่าหลักสิบนั้นมาไม่ถูกทางนั่นเองนะครับนะก็ถือว่ามาแค่เลขเก้าตัวเดียวครับคุณผู้ชมเอาละฮะมาลุ้นกันว่างวดนี้เลขผมจะมาแค่ตัวเดียวเหมือนสองงวดที่ผ่านมาหรือไม่และถ้าเกิดมาตัวเดียวจะจัดชุดถูกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมเองก็ลุ้นอยากให้มามากกว่าหนึ่งตัวนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมแนวทางสรุปบนครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นแปด ห้า เก้านะครับนะเน้นไปที่แปดห้าแล้วก็แปดเก้าครับตัวรองครับสามแปด สี่แปด สี่เก้าแล้วก็สองแปดครับชุดสามตัวเน้นไปที่สองแปดห้าแล้วก็ห้าแปดเก้านะครับนะตัวรองก็จะเป็นสามแปดห้า สี่แปดห้า สี่แปดเก้าแล้วก็ห้าสามแปดตามกระดาษที่ผมเขียนให้เลยนะครับท่านผู้ชมนะหลายท่านที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยมาเป็นลำดับลำดับก็จะไม่แปลกใจนะครับรู้สึกว่าอาจจะเป็นไปตามคาดที่หลายท่านคิดด้วยซ้ำนะฮะว่าผมนั้นจะให้เด่นที่แนวทางเลขแปดนั้นเป็นตัวเน้น เลขที่ผมวางนั้นหกชุดในชุดสองตัวนั้นมีเลขแปดถึงห้าชุด ชุดที่ไม่มีติดเลขแปดเลยคือชุดสี่เก้า นะฮะคือชุดสี่เก้าที่ไม่ติดเลขแปดเลยนอกนั้นเลขแปดเพียบเลยนะฮะ นั่นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นสองแปด สามแปด สี่แปด แปดห้า แปดเก้าครับ ลุ้นกันว่าแนวทางเลขแปดจะมาหรือไม่ซึ่งหลายท่านในกลุ่มพันธมิตรผมที่วางเลขเขาก็เลือกเลขแปด นะฮะผมเองก็ ชอบเลขแปดนะครับท่านผู้ชมมาลุ้นแล้วก็เชียร์ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละฮะถัดจากแนวทางสรุปบนครับท่านผู้ชมไปดูแนวทางสรุปล่างบ้างครับ งวดที่ผ่านมานั้น สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับแนวทางสรุปล่างผมพลาดนะฮะผมให้เลขเด่นตัวเดียวที่เลขสี่แน่นอนครับในเมื่อเลขล่างออก สอง สาม ก็พลาดแน่นอนครับ ย้อนไปหนึ่งงวดนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สองมกราคมหกแปดนะผมสรุปล่างให้เด่นสี่รองหนึ่งมาที่ตัวรองนะฮะมาตัวรองที่ห้าหนึ่งงวดนั้นเลขล่างออกห้าหนึ่งตรงครับท่านผู้ชมนี่แหละฮะไม่มีใครให้ถูกตลอดนะท่านผู้ชมเนาะ ผมก็อยากหวังอยากจะสม่ำเสมออย่างน้อยเลขเลขเด่นก็ยังดีครับท่านผู้ชม นะเผื่อว่าจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองครับลุ้นกันครับงวดนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสรุปล่างครับท่านผู้ชมเด่นหกรองสี่นะครับเน้นไปที่ สี่ หก หนึ่ง หก เจ็ด หก นะฮะตัวรองก็ สอง หก สี่ ห้า สี่ เก้า แล้วก็ สี่ สาม ครับก็เป็นไปตามคาดนะฮะถ้าใครที่คิดและก็เดาใจแอดมินนะฮะเพราะผมนั้นก็ไกด์มาตลอดนะฮะว่าแนวทางเลขนั้นมันเด่นเหลือเกินตั้งแต่ต้นงวดที่พันธมิตรผมวางก็ดีนะฮะและผมก็มีโอกาสได้คุยกับพันธมิตรผมหลายท่านนะฮะ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนสูตรแนวทางกันก็ดี มันเด่นมากๆที่เลขหกนะครับท่านผู้ชมและเลขสี่นั้น มาขยับแซงช่วงท้ายนะฮะผมเลยให้เลขสี่นั้นเป็นตัวรองครับ ท่านผู้ชมครับนะถ้า เป็นไปได้นะถ้าเกิดว่าบุญนำพาวาสนานำส่งนะฮะผมเองก็ลุ้นและก็เชียร์เลขสี่หกมากนะฮะคืออยากให้มากอดคอกันมาเป็นสี่หกหกสี่แบบนี้นะครับแต่ถ้าเลขหกไม่กอดเลขสี่มาด้วยผมมองว่าแนวทางหนึ่งหกกับเจ็ดหกนั้นเด่นมากๆนะครับนะมันมีเลขอยู่ตัวหนึ่งคือเลขเจ็ดหกผมได้สอบถามพันธมิตรผม หลายๆท่านนะเพราะหลายๆท่านนั้นไม่เลือกเลขตัวนี้ผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไม ไม่เลือกเลขเจ็ดหกหกเจ็ดนะ ก็หลายท่านบอกว่า มันติดแต้มดับแอดคมนะเขาบอกว่าเขามีแนวทางการพิจารณาแต้มดับด้วยคือแต้มสองตัวล่างนะครับสมมุติว่าเจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยมันรวมกันได้สิบสามถูกไหมครับท่านผู้ชมเอาตัวท้ายมามันคือแต้มสามเขาบอกว่าแต้มสามนะมันติดแต้มดับอย่างเงี้ยเขาก็เลยคัดออกมันเป็นวิธีการการกรองเลขของเขานั่นเองฮะผมก็คิดว่าอืมแนวทางแต้มดับนี่ก็หลายท่านก็ใช้ก็เป็นประโยชน์นะแต่บางครั้งนะมันดับเอาไม่อยู่เราจะเสียโอกาสนะผมก็เลยมองว่าเลขเจ็ดหกหกเจ็ดนะผมยังมองว่าน่าสนใจอยู่ มันเป็นเลขพศพุทธศักราชนะครับถ้ากลับนะเป็นหกเจ็ดนะปีที่ผ่านมามันเป็นสองห้าหกเจ็ดถูกไหมครับคุณผู้ชมปีนี้สองห้าหกแปด เอ๊ะเลข ส่งท้ายปีเก่าจะมาออกให้ไหมนะเป็นเจ็ดหกหกเจ็ดส่วนตัวผมมองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมและส่วนแนวทางแต้มดับแต้มเด่นนะผมไม่ค่อยเน้นผมเน้นว่าเอ๊ะ ชอบก็คือจัดให้และเลขชอบมาเป็นเลขพี่เลขน้องท่านผู้ชมเข้าใจเลขพี่เลขน้องไหมฮะอย่างออกสอง หนึ่งเนี่ยสองกับหนึ่งเนี่ยเป็นเลขพี่เลขน้องเลขใกล้ๆกันนะครับสอง สามอย่างเงี้ยมันเป็นเลขพี่เลขน้องแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็คิดว่าเจ็ดหกหกเจ็ดนั้นอาจจะเป็นเลขพี่เลขน้องที่มาอีกหรือเปล่านะครับนี่คือตัวหนึ่งที่ผมผมขีดเส้นใต้เป็นตัวเน้นแต่ว่าพันธมิตรผมหลายท่านนั้นไม่เลือกผมเลยถามนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมครับ ผมก็สรุปให้ตามนี้นะครับ นะผมแสดงให้ดูทั้งสรุปบนและก็สรุปล่างนะครับคุณผู้ชมสรุปบนก็ตามกระดาษที่ผมเขียนให้ นะฮะเน้นไปที่แนวทางเลขแปดนั่นแหละครับเน้นไปที่แปดห้าแล้วก็แปดเก้าชุดสามตัวก็ตามกระดาษที่ผมเขียนให้นะฮะสองแปดห้าแล้วก็ห้าแปดเก้าเป็นตัวเน้นตัวรองก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมสรุปบนก็ตัวเด่นเป็นเลขหกนะครับตัวรองเป็นเลขสี่นะตัวเน้นก็สี่หก หนึ่งหก เจ็ดหกตัวรองก็ตามกระดาษที่ผมเขียนให้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับแนวทางในช่องเจาะเลขรวยนั้นนะยังค้าง นะพันธมิตรผมอีกหลายท่านเลยนะครับทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อย่าลืมติดตามนะครับท่านผู้ชมนะฮะรวมทั้งเจ้าของผลงานใบนี้ด้วยนะครับแนวทางจากคนเฝ้านานั่นเองนะฮะท่านให้เลขผมมาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานั้นผลงานของท่านครับสิบเจ็ดมกราคมหกแปดท่านให้เด่นเจ็ดกับแปดมาที่แนวทางเลขเจ็ดนะครับจัดชุดให้เจ็ดเก้าเลขบนออกเจ็ดเจ็ดเก้ามาสองตัวบนตรงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับแนวทางจากคนเฝ้านาและก็ยังมีอีกหลายแนวทางที่จะส่งมาให้อยู่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะออกอากาศทันหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะฮะ สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง เลขออกวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งนะปกติวันที่การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นผมผมจะไม่ค่อยทำคลิปนะฮะผมค่อนข้างที่จะ ทำตัวให้ว่างนะฮะทำจิตให้ว่างแล้วก็รอลุ้นการประกาศผลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมดังนั้นก็อาจจะเหลือเวลาให้ผมวันนี้เนาะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเหลืออีกสามวันเท่านั้นเองที่ผมจะลงแนวทางให้ท่านผู้ชมนะก็แนวทางไหนที่ลงทันนะสำหรับพันธมิตรผมที่ส่งมาผมก็จะพยายามลงนะครับแนวไหนที่ผมแนวทางไหนที่ผมสั่ง ลงไม่ทันผมต้องกราบขออภัยพันธมิตรผมทุกท่านนะครับที่มีไมตรีจิตวางเลขในช่องเจาะเลขรวยครับและก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้มีเมตตาทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับงวดของมาไกลของมาแล้วครับพี่น้องครับโชคดีโชคหมานสุขสุขคนนะครับสวัสดีครับ